ก้มกราบพระเมตตาเมื่อชายแก่เมาสุราขับรถพุ่งชนรถพระที่นั่งในหลวงรอสิบเสียหายเกือบทั้งคันก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะเป็นเรื่องราวความประทับใจที่ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากเพจ Facebook พวกเรารักพ่อหลวงได้โพสต์เรื่องราวเหตุการณ์สุดประทับใจเรื่องหนึ่งและนับเป็นเหตุการณ์ที่น้อยคนจะเคยได้ยินมาก่อนพร้อมระบุข้อความว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงแรมโอเรียนเต็ลโดยแขกของโรงแรมที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับอาแปะรายหนึ่งเพิ่งจะกลับลงมาจากงานแต่งงานโดยให้พนักงานไปเอารถที่จอดอยู่ในบริเวณที่จอดรถมาให้แต่หลังจากที่ได้กุญแจมาเรียบร้อยอาแปะขึ้นนั่งประจำที่คนขับขณะที่ลูกเมียก็ขึ้นรถพร้อมออกเดินทางแต่ด้วยอาการมึนเมาทำให้อาแปะขับรถพุ่งเข้าชนกับรถเบนซ์รุ่นใหม่เอี่ยมที่จอดอยู่เกาะกลางด้านหน้าโรงแรมเข้าอย่างจังและยังทำให้รถคันที่ถูกชนกระเด้งไปกระแทกเข้ากับรถ บี เอ็ม Series เจ็ด อีกสองคันได้รับความเสียหายไปในคราวเดียวกันอีกด้วยแต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้กล่าวคืออาแปะเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเข้าเกียร์ถอยหลังหวังจะจบเรื่องแต่กลับปรากฏว่าอาแปะถอยไปชนกับรถลีมูซีนของโรงแรมอีกสองคันและแถมแรงกระแทกยังทำให้รถไปเสยเอากับกระถางต้นไม้ขนาดใหญ่จนแตกเศษกระเบื้องหนาหนักหล่นโครมลงมาบนฝากระโปรงรถอีกสองคันซึ่งหนึ่งในสองคันนั้นเป็นรถพอร์ชสรุปว่างานนี้มีรถได้รับความเสียหายทั้งสิ้นเจ็ดคันรวดล้วนแล้วมาจากผลงานการขับรถของอาแปะทั้งสิ้นพอเจ้าของรถเดินมาถามเกี่ยวกับเหตุที่เกิดขึ้นอาแปะกล่าวตอบว่ามีรถขายรถมีบ้านขายบ้านเพื่อมาจ่ายค่าเสียหายในครั้งนี้เพราะอาแปะมีอาชีพเป็นเพียงคนขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามีร้านเล็กๆอยู่แถวอุรุพงษ์ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรเจ้าของรถจึงพาอาแปะเดินไปดูส่วนที่เสียหายของตัวรถและรถคันนี้เจ้าของรถรักรถและดูแลรถอย่างดีเยี่ยมอาแปะพาลูกเมียเดินไปดูรถที่ได้รับความเสียหายจากนั้นเจ้าของรถจึงขอคุยเป็นการส่วนตัวว่าความเสียหายในครั้งนี้จะยกโทษให้เพราะเห็นว่าครอบครัวอาแปะไม่ได้ร่ำรวยอะไรถ้าให้จ่ายค่าซ่อมครอบครัวอาแปะคงต้องลำบากและอาจต้องเดือดร้อนในวันข้างหน้าได้จึงหันไปบอกกับครอบครัวอาแปะว่าไม่ควรให้พ่อขับรถอีกแล้วเพราะอาแปะอายุมากถึงเจ็ดสิบเอ็ดปีหากขับรถและไปเกิดเหตุกลางถนนขึ้นอาจทำให้ใครต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ขณะที่อาแปะลูกเมียอาแปะหันไปมองหน้าเจ้าของรถในยามที่มีแสงสว่างแต่ก็ต้องตกใจแทบล้มทั้งยืนและน้ำตาไหลไม่หยุดเพราะเจ้าของรถคือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและทั้งครอบครัวอาแปะทรุดตัวลงกราบพระบาทโดยสำนึกในพระเมตตาที่พระราชทานอภัย เพราะรถที่อาแปะขับชนคือรถรอยลอที่จอดรอพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์และรถอื่นๆได้รับความเสียหายเป็นเงินทั้งสิ้นราวสองล้านบาทขณะเดียวกันระหว่างที่อาแปะกำลังก้มลงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระองค์ท่านได้พระราชทานสติกเกอร์หนึ่งแผ่นเพื่อเป็นการเตือนสติว่าเมาไม่ขับอีกด้วยอย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระราชดำรัสเตือนใจจะเป็นการเตือนสติทุกคนได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญก็คือพระราชดำรัสดังกล่าวจะประทับตราตรึงอยู่ในใจไม่เฉพาะแค่เพียงอาแปะครอบครัวอาแปะและผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงทุกคนที่ได้รับรู้เหตุการณ์นี้ไปอีกนานเท่านานขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ